นโยบายแล้วก็ให้ข้อคิดในการ ดำเนินการนะครับตามโครงการ นอกนั้นก็เป็นคณะกรรมการอีก 17 ท่านขออนุญาตปรากฏตัวด้วยครับเรียนเชิญครับ ครับนี่คือ
ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงยิ่ง กระผมนายมนตรีศรีสุขนายกเทศมนตรีตำบลอ่างศิลา ในนามตัวแทนชาวอ่างศิลา ขอต้อนรับ ท่านอธิบดีพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่ง ชาวอ่างศิลาเราก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสหน้าท่านจะกลับมา
น้ำอ่างหินนะครับตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหารเข้าอยู่ในโครงการนะครับ เรื่อยๆนะครับเป็นแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2ตำบลอ่างศิลา นะครับ เพื่อดัก นะครับไม่ให้กันเนื่องจากว่าบางแห่งเป็นดินดานนะครับไม่สามารถมีคณะกรรมการนะครับจากกรมประมงได้เข้ามาสำรวจนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่เดิมนะครับ
ท่านผอ.วิทยาใจบุญท่านผอ.เฉลิมชัยนะครับที่ดูแลแหล่งน้ำซึมทั้งหมดนะครับท่านผอ.ธเนศเจ้าของโครงการตัวจริงคนนี้นะครับ นี่ก็คือไอดอลคนนี้เลยนะความคิดมาจากคนนี้ท่านอนันต์ก็มาจากกองแผนงานแล้วก็ทีมงานนะครับ มาสีนิดหน่อยเอาดร.มาสีเจ้าแม่ธนาคารสัตว์น้ำตัวจริงเหมือนกันนะครับที่คนอุบลเหมือนกันนะครับคนอุบลนะครับแล้วทีมงานประชาสัมพันธ์นะครับ ของบ่อ อำเภอเมืองก็ไปแจก ปัจจัยผลิตก็คือเป็น อาหารปลานิลนะครับให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่รับผลกระทบ ความยั่งยืนในพื้นที่ กุ้งก้ามกรามเป็นสัตว์น้ำพิเศษนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ในแหล่งน้ำปิดได้เลย เขาโต แต่วันนี้ที่ผมเห็นก็คือเห็นความสำคัญ ของแหล่งน้ำ ผมพูดเสมอนะครับแหล่งน้ำที่สวยงาม ผมเห็นการพัฒนาแหล่งน้ำจาก PowerPoint ที่อาจารย์ท่านนำเสนอเนี่ย และเห็นความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกเนี่ย แหล่งน้ำจากจุดหนึ่งที่เห็นมีหญ้ารอบบ่อมีการพัฒนาเป็นบ่อที่สวยงาม เป็นบ่อที่สวยงามมีรั้วรอบขอบชิดที่มั่นคง กับชาวบ้านหลังจากมีผลกระทบณช่วงนั้นก็คือภัยแล้งกับพายุโพดุล สอดรับกับปัจจุบันคือโควิดนะ ยังจะมีต่อเนื่องอีก พอต่อเนื่องเห็นได้ชัดว่าชุมชนไหนล่ะ ที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนแล้วแต่ที่จะฝากก็คือ น้องวีรศักดิ์ไปไหนแล้ว เนี่ยน้องวิศักดิ์เนี่ยเขาอยู่จากที่นี่ไม่ไกลนักนะ วิศักดิ์ฝากเลยนะว่าที่นี่คือเป้าหมายหนึ่งที่เรามอง เหตุผลที่มองก็คือหนึ่งที่นี่คือโรงเรียน ที่นี่คือมีชุมชนที่เข้มแข็งไปไหนก็ได้เคลื่อนไปไหนก็ได้ชุดเล็กๆชุดหนึ่ง สามารถเพาะลูกกุ้งก้ามกรามได้ถึง 200,000 ตัว ใช้เวลาในการเพาะประมาณ 20 วัน คืออยากดูผลผลิตที่เราไปปล่อย แต่ตอนนี้มันยัง 2 เดือนกว่าใช่ไหมตอนนี้ 61 วันถ้าจำไม่ผิดน่าจะทำได้เล็กๆง่ายๆเดี๋ยวฝากท่านผอ.แล้วกันนะวิศักดิ์นะครับ ตรงนี้พิเศษคือมีโรงเรียนอยู่ ผมอยากให้มาลองที่นี่เลยนะครับ นู่นน้ำเข้าฝั่งนู้นน้ำเข้าใช่ไหม
ครับน้ำเข้าอยู่สองด้าน ตรงน้ำเข้าก็จะเป็นแปลง
ไม่ให้สัตว์อื่นไม่ให้อื่นเข้ามา ไม่ออกด้วยไม่ให้เข้าด้วยนี่เดี๋ยวปลาบูปลา นี่ปลาบู เชิญครับนายกใกล้เลย อาจารย์ไปไหนล่ะ อาจารย์เชิญครับ มุกดาหารไม่รู้
ต้องเอาถังออกมา ไอเนี่ยน่าสอนเด็กก็พอมาเป็นมูลค่าแล้วมันสูงกว่า อย่างน้อยๆถ้าตัวละบาทนี่ก็ ใช่ครับ เพาะ
นี่มันกินกันเองปล่อยกินเองหมดแล้วนั่นได้เลยไหมเนี่ย ผมอยากให้มีชุด mobile hatchery มาอยู่ก่อนนะ mobile เนี่ยไม่ใช่ทำทุกวันนี่ถูกไหมพี่ชา เดือนไอ้พี่ศักดิ์เดือนหนึ่งหยุดไหม อยู่ไหม
เดือนหนึ่งต้องมันต้องทำตลอดต่อเนื่อง
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวอาจารย์บอกปวดซะก่อนเย็นนี้ดีกว่ามั้ง
เฮ้ยไข่แล้วเหรอไอ้ชุ่ม
เนี่ยไข่แล้ววิทยาศักดิ์วิทยาศักดิ์
ยังไม่ดำมาก
ฮะ
ยังไม่ดำมาก
ไม่แต่ว่าไซส์นี้ก็ขยายพันธุ์
มองกล้องนะคะ 1 2 3ค่ะ